สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็ลองชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะทุกคน โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันในเกม HITMANREBORN กันอีกเช่นเคยทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็แบบรู้สึกว่าคันไม้คันมือนะครับเนื่องจากทางเกม HITMANREBORN เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ครับเขาได้มีการเอาตู้นี้เข้ามาอีกครั้งนะครับคือเพิ่มโอกาสได้ตัวละครเบียงคุรันเข้ามาอีกครั้งนะครับทุกคนก็หมดวันที่ 12 นะครับทุกคนเหลือเวลาอีกแค่ 2 วันเท่านั้นเองนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยจะเป็นการจัดแบบจัดเต็มให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเปิดนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปบวกคูไอ้นี่กันก่อนเลยเนี่ยตู้ แลกก่อนครับมีอยู่ 1,000 เชลนะครับก็เท่ากับ 3,000 บาทนะฮะทุกคน 3,000 บาทครับเรามาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้เบียงคุรันกี่ตัวนะผมต้องบอกเลยว่า เบียงคุรันเนี่ยผมเปิดทีไรไม่เคยเจ๊งนะครับทุกคนไม่เคยเจ๊งเลยเนี่ยตั้งแต่คราวก่อนนี้ไม่เจ๊งนะครับทุกคนโอเคผมเหมาหมดเลยนะครับทุกคน ก็ เปิดให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะวันนี้เอาสนุกเอาฮานะฮะทุกคนจัดไป ใครที่ยังไม่ได้เบียงคุรันนะครับก็ไปจัดกันซะนะฮะ ไปจัดกันซะนะครับหมดเขตที่12เท่านั้นนะครับทุกคน พลาดไม่ได้แล้วโอกาสนี้นะฮะโอเควันนี้งบอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ145 คูปอง ไม่รู้จะได้กี่ตัวไม่รู้จะได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกดไปครับ10 ครั้งนะฮะ10 ครั้งแรกครับต้องมาแล้วครับเบียงคุรันฮะ โบะ เจ๊งไปครับทุกคน เจ๊ง อย่างนี้เจ๊ง โอ้เย่ กดรัวๆกดรัวๆทีไรแบบเจ๊งทุกทีเลยอะ เบลนี่ขึ้น10 ดาวได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคโอเค โอ้ได้เศษเบียงคุรันมาด้วยนะฮะทุกคน รับของก่อนรับของก่อนนะครับทุกคน โอเครับไปส่วนโบนัสกาชามีหรือเปล่าเนี่ย โบนัสกาชาก็มีนะครับทุกคนโบนัสกาชายังคงมีอยู่นะฮะ แต่ว่า300 ครั้งเนี่ยไม่ได้เนี่ยครับไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร อ๋อมีให้เลือกเลยนะครับ300 ครั้งนะถ้าคุณเปิดนะครับคุณสามารถเลือก1ตัวได้จากในนี้เลยนะทุกคนนี่เลยตามรูปเลยนะฮะ มีฮิบาริด้วยนะครับมีฮิบาริด้วยนะครับผมโอเค ก็ดีอยู่นะฮะทุกคนดีอยู่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยไม่เสียเวลานะครับทุกคน กดข้ามไปรอบนึง โอ้โห เผื่อบางคนแบบดูอยู่แล้วเอ้ยพี่ลองกดข้ามบ้างดิพี่ลองกดข้ามให้ดูหน่อยเดี๋ยวพี่กดให้ดูสัก2 ครั้งนะครับน้องๆเดี๋ยวดูโบ๊ะปั๊บปั๊บ เงียบกริบ ไม่มาเลย <laughs> ไม่มาเลยฮะโอเคกดแบบธรรมดาไม่คิดอะไรนะครับกดไปอันนี้กดแบบไม่คิดอะไรเลยไม่น่าได้ทุกคน ไม่คิดอะไรเลยนะไม่คิดอะไรเลย โอ้โห คิดแล้วคิดแล้ว โอ้ย เอ้ยสควอโลอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห เบียงคุรัน เหลือ100 บาทแล้วนะ 3,000 บาทก็เรามาดูกันนะครับสำหรับ 3,000 บาทเนี่ย พี่มาสุ่มให้ดูนำร่องไงครับทุกคนว่าโอกาสเนี่ยมันจะออกมาเยอะขนาดไหนนะฮะทุกคน rate up อะถ้าแบบ SSR ออกมายังไงก็ต้องแตกอะเบียงคุรันแตกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ใจจริงอะเอ้ยเฮ้ยได้ว่ะ ยังไม่ถึงการันตีนะครับทุกคน ไม่เคยที่ไม่ได้เบียงคุรันนะครับจากตู้นี้นะครับไม่เคยเลยเห็นไหมชิวๆครับ ได้มาแล้ว1ตัวครับทุกคนแต่ว่าที่จริงเนี่ยพี่ก็อยากได้เขาเรียกว่าอะไรกล่องมังกรขาวนะทุกคนเอาไปเท่ๆอย่างนั้นแหละทุกคน โอเคได้เบียงคุรันมา1ตัวแล้วนะครับถือว่า เราประสบความสำเร็จอยู่นะฮะ ประสบความสำเร็จอยู่นะครับผม แต่ว่า กล่องมังกรขาวมาจะดีมากเลยอีก90 ครั้งนะครับทุกคนเรามาดูกันมันต้องออกมานะครับมันต้องออกมาให้ได้ มาแล้วมาแล้วมาแน่ มาแน่อีกรอบนึงติดต่อกันดิโหไม่ติดต่อกันครับ โอ้โหอีผิงอีกแล้ว อีผิงมาอย่างบ่อยอ่ะ โอ้โหเอาว่ะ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 อุปกรณ์น้ำแข็งว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไป โอ้เย่ โอเคใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นเราต้องแบบพักสงบศึกกันบ้างนะฮะอย่าไปเปิดรัวเดี๋ยวเจ๊งครับ โบนัสกาชาสักหน่อยแล้วกันนะฮะ200,000เหรอ อ๋ออันนี้ใช้เปลือกหอยนะครับผมใช้ไป 1,000 เปลือกนะฮะ ใช้ไป 1,000 เปลือก ตรงนี้แลกไปอีก1ใบชิวๆไป โอเคโอเค กดไปอีกรอบนึงครับเฮ้ยทำไมมันค้างงั้นน่ะเมื่อกี้อาจจะได้ก็ได้นะ อาจจะได้ก็ได้นะเฮ้ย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 ไม่ได้วะเฮ้ย <laughs> เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยได้แล้วเบียงกี้กูดีใจอะไรเนี่ยแต่ก็ดีใจครับเป็นคอลเลกชันนะครับผมเพิ่งได้นะฮะเบียงกี้เนี่ยเรียทานากะเบียงกี้นะฮะธาตุวายุนะครับผม โอ้ได้เบียงคุรันด้วยเศษดีดีดีถือว่าดีอยู่ได้มาหนึ่งเศษ <laughs> ไอ้กล่องแมงป่องเหรอแมงป่องวายุ โอเค70ใบชิวๆไป กดให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน ให้กำลังใจผมด้วยนะครับคนละ sub คนละไลค์นะฮะ โอ้โห โอ้โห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 รัวๆครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เจ๊งรัวๆครับผม Yeah good job good job โอเคทุกคนเดี๋ยวจัดไปอีกนะฮะ จัดไปอีก60ไป เบียงคุรัน rate up ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับทุกคนไม่ได้มีมาบ่อยๆแล้วมาแล้วครับตัวที่2ครับเบียงคุรันครับเบียงคุรันมาแล้วครับตัวที่2มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับเบียงคุรันครับเบียงคุรันครับมาแล้วครับตัวที่2ครับเบียงคุรันครับ <laughs> ผู้สกัดไว้เดี๋ยวไม่มานั่นนะครับ เบียงคุรันมาแล้วครับตัวที่2ครับเฮ้ยไม่แน่มังกรขาวมังกรขาว เอาเบียงคุรันอีกตัวได้ไหมเบียงคุรัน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 โหน่าจะมา2ตัวไม่เคยเลยครับท่านผู้ชมไม่เคยที่ผมจะได้อะไรแบบนี้2ตัวในแพ็คเดียวที่ผมไม่เคยเลยนะ เหลือ50ใบนะเรามาดูว่าผมเนี่ย เบียงคุรันเนี่ยเสร็จเท่าไหร่นะดูยามาโตะผมนะฮะ3ดาวนะครับท่านผู้ชมแต่ผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะฮะท่านผู้ชม เอามาเป็นสีสันนี่ครับสนับสนุนนะสนับโอ้โห170อีก2ตัวปะ ใช่อีก2ตัวครับท่านผู้ชม อีก2ตัว อีก2ตัว5ดาว ตัวแรกของผมจะเป็น5ดาวทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวนะอันนี้มีตั้ง29อ่ะ เฮ้ยอีกตัวเดียว <coughs> อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว <coughs> อีกตัวเดียวท่านผู้ชมขึ้น5ดาวนะครับเบียงคุรันของผมนะ ต้องเล่นจริงจังหน่อยแล้วเบียงคุรัน5ดาวอย่างเงี้ยนะฮะ บอกไปอีกเฮ้ยขอให้มาเลยอีก50ครั้งเนี่ย50ครั้งเบียงคุรันมาให้ผมได้ไหม1ตัว เฮ้ยเหมือน GM รู้เหมือน GM รู้ไม่ได้นัดหมายจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเบียงคุรันมาเบียงคุรันนะ เบียงคุรันนะเบียงคุรัน <laughs> ทำไมกูดูแบบว่า เบียงคุรัน เบียงคุรัน5ดาวเบียงคุรัน5ดาวเบียงคุรัน5ดาวเบียงคุรัน yes <laughs> เบียงคุรัน5ดาว เฮ้ย เบียงคุรัน5ดาวครับท่านผู้ชม โอ้โหประสบความสำเร็จนะฮะ 3,000 ขึ้น5ดาวครับทุกคนเรียบร้อยไปแล้วนะฮะย้ำก่อนนะครับว่าไอ้ที่ 3,000 เนี่ยมันประมาณโอ้โหตัวนี้ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะฮะ เบียงคุรันเฮ้ยได้ยังวะเฮ้ยไม่ใช่กูคำนวณผิดนะเฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> เบียงคุรัน5ดาวที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เบียงคุรันตัวนี้นะ เป็นมูลค่าทั้งหมดที่เสียไปนะครับ ประมาณ 9,000 บาทได้ครับทุกคนตัวนี้นะ เบียงคุรันของผมนะครับ 9,000 บาทนะฮะใช่ไหมใช่นะครับประมาณนี้เลยเนี่ยใช่เลยครับ 9,000 บาทนะครับเบียงคุรัน ตัวนี้มีมูลค่า 9,000 บาท 5 ดาวเบียงคุรันของผมนะครับ 9,000 บาทนะครับทุกคนก็นั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับทุกคนผมอาจจะเจ๊งเองนะฮะก็เจ๊งไป 9,000 นะฮะ โอเคแต่ว่าถือว่าวันนี้นะครับประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะเบียงคุรันของผมขึ้น5ดาวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคแต่ส่วนการ์ดนะอันนี้ก็ยังไม่ได้แบบเซตให้มันดีๆสักเท่าไหร่นะฮะ มันได้ตรงนี้แบบไม่ถูกคุณลักษณะไปหน่อยนะทุกคนโอเคประมาณนี้ละกันนะฮะ เหลืออีก46ใบนะฮะ ขออีกสัก2ไม่หมายถึงว่า20ครั้ง นั่น เพิ่งกินข้าวเสร็จมานะครับทุกคน โอ้โหอิ่มเลยอิ่มหนักกว่าเดิมเลยนะฮะอยากได้มังกรขาวทุกคนเรามาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่าภายในอีก20ครั้งนะครับท่านผู้ชม20ครั้ง20ครั้งนะครับ โอ้รัวๆไปครับไม่มีฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ฮะ ขอเปิดใบเดียวสักหน่อยเผื่อมังกรขาวมา เผื่อมังกรขาวมา โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหไม่ออกแล้วจังหวะนี้ครับกดออกมาที่นิ่งกดออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่มามอนปุ๊บกดออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ากดผิด ฟ้าปุ๊บแล้วกดไปเลยครับท่านผู้ชมครับโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะ มังกรขาว เอามังกรขาวนะ GM มังกรขาวครับ มังกรขาวมังกรส่งมังกรขาวมา มังกรขาว ไม่ใช่เอามีเข่าเอามังกรขาวโถ่ ไหนๆก็จะหมดแล้วทุกคน โอ้ยเอาไว้ เราดูตรงตู้บ้างนะครับ เอายังไม่มีกล่องมังกรขาวในตู้นี้เนี่ย โอเค ผมรู้สึกว่ามันต้องอีกสัก10ครั้งนะครับ อีกสัก10ครั้งละกันนะฮะ ใช่อีกสัก10ครั้ง อีกสัก10ครั้งไหม <laughs> มังกรขาวจะมาไหมวะ น่าจะเจ๊งหนัก มังกรขาวมาอีกไหนก็ได้ มังกรขาวเรียบร้อยมาแล้ว แสบตาโอ้ยมังกรขาวแสบตา มังกรขาวกูอยากกดข้ามมากเลยแต่ใจไม่ถึง กดแบบช้าๆนะครับกดแบบช้าๆค่อยๆเปิดไป โอ้เลวีอาแทนคุณมาทำไมครับเนี่ยคุณผู้พิทักษ์อัศนีคาเรีย โอ้โหท่าทางผมจะให้เอาอะทุกคนโอเคไม่เป็นไรครับ โอเคโอเคเบเบ้โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วครับ สุ่มไปทั้งหมด130ครั้งนะครับได้เบียงคุรันเมื่อกี้มา2ตัวเนาะ2ตัวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่น่าจะ2ตัวนะครับทุกคน โอเคเลยนะฮะ โอเคเลยครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะปรากฏว่าตู้ rate up ครั้งมาครั้งนี้นะครับก็โอเคเลยนะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนไปเปิดกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เบียงคุรันเนี่ยฮะเบียงคุรันยังไม่ได้ก็ไปจัดกันซะนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ